เพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ลูกค้านะได้ทำคลิปนะครับ กลับมาให้ดูนะครับ บางท่านนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับในโพสต์ ต่างๆนะครับ ในเพจนะครับเพื่อเป็นการ ยืนยันเรื่องของคุณภาพนะครับ ของกระบอกไล่นกนะครับที่ทำโดย เพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็เป็น ขนาด 2 นิ้วนะครับขนาด 2 นิ้ว รุ่นใหม่เนาะ แล้วก็มีขนาดนิ้วครึ่งรุ่นใหม่นะครับ ทางเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับพร้อมที่จะรับฟังนะครับ ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากลูกค้าทุกท่านนะที่อุดหนุนสินค้าเรานะครับ หากมีปัญหาเรื่องการใช้สินค้านะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ทั้งทางโทรศัพท์นะครับ ทางไลน์นะครับ หรือทางแชทนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ผมไม่ได้ปิดเครื่องโทรศัพท์เลยนะครับ ยกเว้นว่าไปพื้นที่ที่มันไม่มีสัญญาณแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของช่องทางการติดต่อเนี่ยนะครับ สะดวกที่สุด จะเป็นช่องทางไลน์นะครับ หรือโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าทางไลน์เนี่ย เราอาจจะส่งภาพหรือส่งคลิปให้ดูได้นะครับ ส่วนในทางโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็อธิบายให้ข้อมูลในรายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ส่วนช่องทางแชทเนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่อยากแนะนำให้ติดต่อทางช่องทางแชทนะครับ เพราะว่า ปัญหาที่เจอตลอด ระยะเวลาที่ขายมาก็คือมักจะถูกปิดกั้นนะครับ ปิดกั้นโดย AI ของ Facebook นะครับ บางทีท่านถามมาผมตอบไปแล้วท่านไม่เห็น บางที ลูกค้าสั่งออเดอร์มาเนี่ย ลูกค้าสั่งซื้อมา ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้เลยว่ามีการสั่งซื้อนะ ถ้าลูกค้าไม่โทรมาหาก็จะไม่รู้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ